หลังจากสร้างฝายแม้ว อ่างเก็บน้ำห้วยลองเป้า
ทุกๆเดือนชาวบ้านตำบลซ่านอำเภอเวียงสา
ความชุ่มชื่น
จังหวัดน่านตระหนักดีว่า
แล้วก็แบ่งปันกันกินเหลือก็เอาไปขาย
พวกเขาต้องเข้าร่วมลานแห่งความคิด
นะครับ
หรือชาวเหนือเรียกกันว่า
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น
ข่วงกำกึ๊ด
เวทีเสวนา
ถามคุณหมอเอาคุณหมอยกมือเนาะยกมือแสดงความคิดเห็นจะอีเป็นต้นนะเจ้าเนาะแล้วมีการดำเนินงานอะไรยังกันจะได้นะเจ้าในเรื่องของ
ลานแห่งนี้ ไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ หากยังเป็นการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
การสร้างสุขภาพในชุมชนของเขาจะอีเป็นต้นนะเจ้าเนาะแล้วก็แบบจะคุณก็ดีนะเจ้าแม่พินสานะเจ้า
โดยใช้พื้นที่บริเวณวัดนาซ่าน ซึ่งเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมของชุมชน
การเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
จะมากจะน้อยแค่ไหนเพียงใดก็ถือว่าชุมชน
ดังปัญหาการใช้เคมีในภาคการเกษตรส่งผลให้เกิดสารพิษตกค้างในร่างกาย
ในส่วนของ ประเด็นสุขภาพตีตั้ง เจ้าก็จะถามตั้งคุณหมอนะเจ้าเนาะว่า
ถูกหยิบยกเป็นประเด็นสำคัญ
ในส่วนของประเด็นชัดเจนเมื่อไหร่
ในการถกปัญหาเพื่อหาทางออกร่วมกัน
นั่นคือชัดเจนจาก การดูแลเรื่องแบบ
เพราะนอกจากจะบั่นทอนสุขภาพชาวบ้านแล้ว
ภาพงานเนาะ
ผลจากเคมี
ไปเป็นว่า เขาจะต้องไปทำงานกับเกษตรไปทำงาน
ยังกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน
ก็ทำให้ดินดีนะครับ
นี่จึงเป็นที่มาของกระบวนการมีส่วนร่วมตามโครงการ
ดินร่วนปุ๋ยดี ตลอดเวลา
ข่วงกำกึ๊ด
เพราะฉะนั้น
วิถีทางเลือกด้านสุขภาพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ในส่วนนี้ แฮมเรื่องหนึ่ง
โดยได้รับการสนับสนุนจาก
ที่ทางวัด
สสส
ได้จัดกิจกรรม
ถ้าในเรื่องของประเด็นปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับจะให้ คุณหมอนะครับเป็นคนดูแลเราตลอดไปได้หรือไม่เนี่ย มันก็ไม่น่าจะเป็นไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของเราเนี่ยเราควรที่จะหันมาดูแลนะครับตัวของเราเองนะครับโดยใช้กระบวนการ ในชุมชนของเรานี่แหละคือสสเนี่ยนะครับเขาก็มีความตั้งใจจริงนะครับที่จะ ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่สสไม่ต้องมามาดำเนินการเองนะครับแต่ว่าอาจจะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องขององค์ความรู้นะครับไปให้กับชุมชนแล้วก็ชุมชน คิดยังไงนะครับก็ ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบริบทนะครับในเรื่องของด้านสุขภาพเนี่ยครับของแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่จะดูแลตัวเองจริงๆนั้นเนี่ยนะครับก็คือตัวของ คนในชุมชนนั้นๆ
การร่วมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อใช้ทดแทนสารเคมี เป็นมติที่ชาวบ้านตกลงร่วมกัน โดยเน้นการพึ่งธรรมชาติเป็นหลัก เพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ไม่เพียงแต่ลดปัญหาผื่นคันตามเนื้อตัวแล้ว การได้บริโภคผลผลิตที่ปลอดสารพิษ ยังช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารปลอดภัย
วัตถุประสงค์โครงการของเราเนี่ยเราก็จะเน้นไปในเรื่องของทำยังไงนะครับที่จะให้ชุมชนเนี่ยนะครับลดการใช้สารเคมีเราคิดต่อไปนะครับว่าถ้าหากว่าลดสารเคมีได้แล้วเนี่ย นะครับเราให้ชุมชนเนี่ยหันมาทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ไหม นะครับอันนี้มันก็เป็นผลพลอยได้จากตอนนั้นขึ้นมานะครับ เมื่อชุมชนนะครับลดการใช้สารเคมีลงไปแล้วเนี่ยหันมาใช้เกษตรอินทรีย์นะครับสิ่งแวดล้อมที่เราเสียไปนะครับเราก็จะได้คืนมา
กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเวทีข่วงกำกึ๊ดยังเกิดกลุ่มกิจกรรมต่อยอดมากมาย ซึ่งเป็นดอกผลการตกผลึกทางความคิดร่วมกันของชุมชน เมื่อเห็นว่าเรื่องใดมีประโยชน์ ก็ผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มกันอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กลุ่มผู้สูงอายุร่วมออกกำลัง กลุ่มอาชีพทำดอกไม้จันทร์ที่สร้างรายได้เสริมจากการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้ผู้สูงอายุเกิดคุณค่าในตัวเอง
สิ่งที่เราได้เนี่ย ก็คือ ความความร่วมมือกันทั้งหมดนะครับของคนในชุมชนนะครับที่ช่วยกันผลักดัน นะครับแต่ถ้าหากว่าขาใดขาหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ยอมเดินเนี่ย นะครับมันอาจจะทำให้โครงการของเราเนี่ยครับไม่ไม่ บรรลุนะครับถึงสิ่งที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้
การมีพื้นที่แสดงออกทางความคิดบนฐานการมีส่วนร่วมจากทั้งบ้านวัดโรงเรียนชุมชน ตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบล ทำให้เวทีข่วงกำกึ๊ดของบ้านซ่าน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านแห่งนี้ มีความเข้มแข็งทางปัญญา ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ และแก้ไขปัญหาร่วมกัน นับเป็นเครื่องมือของการมีส่วนร่วมสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ